มาถึงข่าวดีใช่ไหมโจอี้
ข่าวดีรวมข่าวเช้านี้นำมาให้แล้วไปชมกันครับ
ค่ะ นี่แหละค่ะคุณผู้ชมเป็นข่าวดีนะคะที่ทางด้านของนายพิชัยชุณหวชิระรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังเป็นประธานแล้วก็สักขีพยานในการลงนามบันทึกข้อตกลงโครงการสินเชื่อดอกเบี้ยต่ำหรือว่า Soft Loan จี เอส พี Boost Up สำหรับธนาคารพาณิชย์และสถาบันการเงินเฉพาะกิจสนับสนุน SME ให้ก้าวผ่านอุปสรรคไปได้อย่างเข้มแข็งโดยมีนายวิทัยรัตนากรผู้อำนวยการธนาคารออมสินพร้อมด้วยผู้บริหารระดับสูงของธนาคารพาณิชย์และสถาบันการเงินเฉพาะกิจรวม สิบหก แห่งร่วมลงนามบันทึกข้อตกลงสำหรับโครงการดังกล่าวนะคะธนาคารออมสินสนับสนุนแหล่งเงินทุนดอกเบี้ยต่ำวงเงินรวม หนึ่งแสนล้านบาทอัตราดอกเบี้ยร้อยละ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ต่อปีเป็นระยะเวลา สอง ปีให้แก่ธนาคารพาณิชย์และสถาบันการเงินเฉพาะกิจเพื่อนำไปปล่อยสินเชื่อต่อให้กับธุรกิจ SME ในการฟื้นตัวของเศรษฐกิจไทยซึ่งการลงนามครั้งนี้นะคะก็จะทำให้มี SME เนี่ยที่เขาสามารถจะไปต่อได้เป็นการช่วยเรื่องของการขยายตัวของ จี ดี พี ด้วยใครสนใจไปยื่นขอสินเชื่อได้ที่สถาบันการเงินที่เข้าร่วมโครงการได้ถึงวันที่ สามสิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หรือจนกว่าจะครบวงเงินนะคะข่าวดีมากๆเลย
อืม